นิยายเสียงเรื่อง มีคุณไม่มีปะป๊า โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทที่เก้า ไปเที่ยวกัน พงศกรได้พาสองแม่ลูกมาเที่ยวที่อควาเรียม ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพ พอมาถึงก็เป็นเวลาที่อควาเรียมเปิดให้บริการพอดี คุณพงศกรรีบตรงไปซื้อตั๋ว เข้าชมบริเวณทางเข้าชั้น บี หนึ่ง ซื้อตั๋วมาทั้งหมดสามใบ พอณัชชานนท์เห็นราคาถึงกับตกใจ รีบหยิบกระเป๋าสตางค์ใบเล็กขึ้นมา หยิบเงินมาจ่ายค่าตั๋วทันที พี่พงษ์ค่าตั๋วครับ พงศกรทีแรกเขาก็ตกใจ เมื่อเห็นณัชชานนท์ยื่นเงินให้ แต่พอเห็นแววตาที่แสนซื่อทำให้เขาอดสงสารไม่ได้ นัทครับ พี่ชวนนัทกับลูกมาเที่ยว พี่จะเป็นคนจ่ายทุกอย่าง แต่พี่พงษ์ครับ ค่าตั๋วเข้าชมมันราคาแพงมาก ให้นัทช่วยจ่ายนะครับ นัทรู้ไหมว่าพี่รวยมาก ถึงพี่ไม่ได้เป็นผู้จัดการดารา พี่ก็รวยมากอยู่แล้ว เงินแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยสำหรับพี่ ไปเถอะ ดูน้องมีคุณสิ อยากเข้าไปเที่ยวเต็มที่แล้ว ครับพี่ ขอบคุณครับ ในขณะที่คนทั้งสามกำลังจะเดินเข้าไปชมอควาเรียม ก็เห็นคุณกันกวียืนอยู่ที่ปากทางเข้า อ้าวคุณกันจะไปไหนครับ พี่พงษ์ก็ถามได้ ผมมาถึงที่นี่ผมก็ต้องเข้าไปชมอควาเรียมอยู่แล้ว ผมแปลกใจ เท่าที่ผมจำได้ ปกติคุณไม่ชอบมาสถานที่แบบนี้ แล้วอีกอย่างเช้าวันนี้ คุณไม่ได้ไปทำบุญกับคุณก้อยเหรอครับ คนเรามาเปลี่ยนแปลงกันได้ แล้วก็เรื่องของคุณก้อย เธออยากไปทำบุญกับครอบครัว ผมก็เลยว่างครับ กันกวีพูดจบ ก่อนที่จะหันไปกล่าวทักทายกับณัชชานนท์ ซึ่งตอนนี้ยืนตัวแข็งทื่อ จู่ๆทำไมคุณกันกวีมาที่นี่ได้ หรือว่าเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของน้องมีคุณ แต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเขาแน่ใจว่าเขาไม่เคยปริปากพูดถึงเรื่องลูกเลย ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ ณัชชานนท์รีบดึงลูกสาวมาไว้ใกล้ตัว ซึ่งการกระทำนี้ก็ไม่อาจลอดพ้นสายตาช่างสังเกตของกันกวีไปได้ สวัสดีครับ คุณณัชชานนท์ สวัสดีครับ คุณกันกวี ก่อนที่กันกวีจะหันไปพูดทักทายกับสาวน้อยมีคุณ สวัสดีครับสาวน้อย น้องมีคุณมองหน้าของคุณกันกวีแบบงงๆ เพราะเธอไม่รู้ว่าจะทักทายตอบคนแปลกหน้าคนนี้อย่างไรดี ณัชชานนท์เลยย่อตัวลงแล้วพูดกับลูกสาวว่า น้องมีคุณยกมือไหว้สวัสดีคุณกันกวีก่อนนะลูก สวัสดีค่ะ สาวน้อยยกมืออ้วนป้อมไหว้คนที่หม่ามีแนะนำ ทำความรู้จักกันแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีไหมครับ กันกวีเอ่ย การมาปรากฏตัวของดารานักร้องชื่อดังก็คงเป็นไปไม่ได้ว่าจะไม่มีใครรู้จัก มีบ้างที่แอบมองและซุบซิบกัน แต่ก็ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรมากนัก เพราะตอนนี้เป็นช่วงเช้า นักท่องเที่ยวยังไม่มีใครมาเดินห้างกันมากนัก แต่ถ้าเป็นรอบบ่ายหรือเย็นก็ไม่แน่ อาจจะทำให้ห้างแตกเลยก็ได้ แต่คนอย่างกันกวีก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก อยากดูหน้าเขาก็ดูไป เขาไม่หวง ขอแค่อย่ามาวุ่นวายกับตัวเขาก็เป็นพอ ทั้งสี่คนเดินเข้าไปในอควาเรียม โดยมีคุณพงศกรเดินข้างณัชชานนท์ที่กำลังอุ้มน้องมีคุณ และเดินตามหลังมาก็คือคุณกันกวี ทั้งหมดเดินลงไปชั้นล่างในส่วนของ บี สอง เป็นส่วนของการจัดแสดงของแหล่งรวมสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาศัยอยู่ตามโพรงหินเพื่ออำพรางตัว ตอนที่พวกมันจะออกมาหาอาหารกินสัตว์ที่น่าสนใจในโซนนี้คือ ปูแมงมุมยักษ์ มีตัวขนาดใหญ่มาก มีขาคล้ายกับแมงมุม มันจะอำพรางตัวตามโขดหินเพื่อออกมาล่าเหยื่อ ถือเป็นปูขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ต่อมาอีกหน่อยจะเป็นโซนแนวปะการัง ตรงนี้จะได้ชมความงามของแนวปะการังหลากหลายสายพันธุ์ และฝูงปลาการ์ตูนสีสันสดใส อย่างเช่นปลานีโม ปลาการ์ตูนสีส้มแหวกว่ายไปมา ซึ่งในโซนนี้สาวน้อยมีคุณดูเหมือนจะชอบใจเป็นพิเศษ เธอพยายามยืดตัวเองให้เห็นฝูงปลาชัดๆ แต่ด้วยณัชชานนท์ตัวเล็ก แถมยังต้องหิ้วกระเป๋าเป้สัมภาระของน้องมีคุณอีก ทำให้ไม่สามารถยืดตัวให้สูงๆ เพื่อให้ลูกได้เห็นปลาอย่างชัดได้ กันกวีที่ยืนอยู่ด้านหลัง เห็นอย่างนั้น เขาจึงรีบเข้าไปอุ้มน้องมีคุณขึ้นมา ท่ามกลางความตกใจของณัชชานนท์ คุณกันกวี เอ่อ ผมอุ้มลูกเองได้ครับ ผมอุ้มเอง กันกวีเอ่ย ครับ คุณหิ้วกระเป๋าพอ ณัชชานนท์นึกว่าน้องมีคุณจะไม่ยอมให้กันกวีอุ้ม ที่ไหนได้ เธอกลับชอบอกชอบใจที่ได้อยู่ในอ้อมแขนของคนตัวใหญ่กว่าแม่ และตอนนี้เธอตื่นเต้นที่เห็นฝูงปลาว่ายไปมา เธอปรบมือด้วยความดีใจ รอยยิ้มที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของสาวน้อย ทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างของกันกวีอ่อนยวบลงทันที ขณะที่ดูฝูงปลา เธอก็พยายามชวนกันกวีดูฝูงปลา โดยใบหน้าอ้วนกลม หันไปมาเอาแก้มขาวๆ ไปให้กันกวีหอมบ้าง หรือบางทีก็เอาปากจิ้มลิ้มจุ๊บแก้มกันกวีบ้าง เสียดายสาวน้อยคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขา กันกวีคิดอยู่ในใจ ส่วนณัชชานนท์ที่แอบดูด้วยความไม่สบายใจ กลัวว่าคุณกันกวีจะไม่พอใจ และพานดุน้องมีคุณ แต่พอเห็นว่าคุณกันกวีไม่มีสีหน้าแสดงความรังเกียจอันใด เขาก็โล่งใจ คุณกันครับ ถ้าเมื่อยแขนก็เปลี่ยนให้ผมอุ้มน้องมีคุณได้นะครับ พงศกรพูดออกมา เมื่อกี้เขาลืมสังเกต ไม่ทันได้ดูว่าณัชชานนท์อุ้มลูกด้วยหิ้วกระเป๋าด้วย คงลำบากน่าดู แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำคะแนนทีหลัง และอีกอย่างคุณกันกวีก็ไม่ใช่คู่แข่งของเขาด้วย เขาเลยสบายใจ ต่อมาเป็นโซนของอาณาจักรม้าน้ำ โซนป่าดงดิบที่จำลองผืนป่าที่เสมือนจริง พร้อมน้ำตกที่ให้ละอองเย็นๆสร้างความสดชื่น ในขณะที่เดินผ่านมีโซนของสัตว์เลื้อยคลานชนิดต่างๆ เช่น คางคก กบ งูหลาม โซนนี้สาวน้อยมีคุณเธอไม่ปลื้ม เธอกอดคอกันกวีเอาไว้แน่น แล้วเอาหน้าซุกอกเอาไว้ ไม่ยอมมองสัตว์เลื้อยคลานเหล่านั้น มีคุณกลัวค่ะ มีคุณกลัว กันกวีได้เพียงแค่กอดมีคุณให้แน่นยิ่งกว่าเดิม เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้คนสวยตัวเล็กของเขาเริ่มจะไม่สนุกเสียแล้ว กันกวีก็ไม่ขัดใจ เขาจึงเดินออกมาจนถึงโซนของอุโมงค์ใต้ทะเล อุโมงค์ใต้ทะเลคือแท้งน้ำขนาดใหญ่ที่เราสามารถมองเห็นสัตว์น้ำทั้งหลาย เช่นฉลาม กระเบน ปลาหลากหลายชนิดทั้งน้อยใหญ่ แหวกว่ายไปมาข้ามศีรษะ ราวกับว่าได้ดำน้ำอยู่ใต้ท้องทะเลกันจริงๆ กันกวีเรียกน้องมีคุณเบาๆ เพราะเขาคิดว่าถ้าเธอได้เห็นเธอต้องชอบใจอย่างแน่นอน คนสวยของ เอ่อ ของลุง ลืมตาหน่อยสิคะ มีคุณกลัวค่ะ สาวน้อยส่ายหน้าไปมาไม่ยอมลืมตา หนูไม่ต้องกลัว ตอนนี้หนูลองลืมตาขึ้น แล้วมองดูรอบๆสิคะ สาวน้อยพยักหน้ายอมลืมตาขึ้น ทันใดนั้นเธอเองได้เห็นฝูงปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายไปมาต่อหน้าเธอ เธอยิ้มด้วยความดีใจ แล้วเธอก็หันมาหอมแก้มของกันกวีเพื่อแสดงความขอบคุณ ความอบอุ่นใจอย่างประหลาดได้เกิดขึ้นกับเขา กันกวีเองก็ไม่เคยรู้เลยว่า แค่รอยจูบบนแก้มจากริมฝีปากเล็กๆของน้องมีคุณ จะทำให้เขาสุขใจได้ถึงเพียงนี้ คุณกันครับ เปลี่ยนผมอุ้มก็ได้ครับ พงศกร ไม่ต้อง อีกไม่ไกลก็ถึงทางออกแล้ว กันกวี ครับ กันกวีอุ้มน้องมีคุณจนมาถึงทางออก ณัชชานนท์เห็นว่าเกิดกันกวีอุ้มน้องมีคุณออกไปตอนนี้ คงจะเป็นเรื่องใหญ่ เขาจึงรีบเดินมาขวางกันกวีเอาไว้ คุณกันครับ ให้ผมอุ้มลูกเถอะ ถ้าคุณอุ้มน้องมีคุณออกไป อาจจะไม่เป็นผลดีต่อคุณ กันกวีอึ้งไปสักครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมคืนน้องมีคุณแต่โดยดี ไม่ใช่ว่าเขากลัวหรืออายอะไร แต่เขาไม่อยากให้ณัชชานนท์กับลูกต้องได้รับผลกระทบไปด้วย กันกวีรีบเอาแมสสีดำขึ้นปกปิดใบหน้า พร้อมกับดึงฮูดเสื้อมาคลุมหัว ตอนนี้ทั้งใบหน้าเห็นแต่ลูกตา สาวน้อยมีคุณเห็นคุณลุงของเธอแปลงร่างเป็นใครไม่รู้ ปิดหน้าปิดตาหมดเลย เธอถึงกับเบะปากจะร้องไห้ด้วยความกลัว กันกวีเห็นดังนั้น เขาจึงรีบน้อมตัวมาหาสาวน้อย ที่ตอนนี้อยู่ในอ้อมแขนของแม่ พร้อมกับกระซิบข้างหูของเธอเบาๆว่า เขาคือคุณลุงใจดีของเธอ เธอไม่ต้องกลัว แต่คนที่กลัวตอนนี้คือณัชชานนท์ต่างหาก คุณกัน คุณเข้าใกล้ผมเกินไปแล้ว ตอนนี้หัวใจของเขาสั่นระรัวไปหมด ทำไมนะ ผู้ชายคนนี้ถึงมีอิทธิพลเหนือเขาไปเสียทุกอย่าง พี่พงษ์ครับ เดี๋ยวผมขอเอาน้องไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ครับ พี่เองก็จะเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะครับ ครับ ณัชชานนท์อุ้มลูกสาวไปเข้าห้องน้ำเด็ก ส่วนกันกวีกำลังคิดว่าเขากำลังจะทำอะไรต่อไป ความจริงเช้าวันนี้เขามีนัดกับน้องก้อยจริงอย่างที่พงศกรถาม แต่เขายกเลิกนัดเพราะอยากมาดูสองแม่ลูกมากกว่า สักครู่หนึ่งณัชชานนท์ก็พาลูกสาวกลับมาที่เดิม ต่อจากนี้พวกเขาจะไปทานข้าวก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน พงศกรเดินนำพาคนทั้งหมดไปยังภัตตาคารที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า พอมาถึงณัชชานนท์ไม่กล้าเดินเข้าไป เพราะเขารู้มาว่าสินค้าทุกอย่างที่จำหน่ายในศูนย์การค้าแห่งนี้ ราคาสูงกว่าห้างปกติ พี่พงษ์ครับ เออ เราไปโซนอาหารกันดีไหมครับ ไม่ต้องหรอกครับ ร้านนี้อร่อยมาก พี่รับรองว่าทั้งนัทกับน้องมีคุณจะต้องชอบมากแน่นอน แต่ว่า ณัชชานนท์อ้ำอึ้ง น่าเบื่อรีบเข้าไป กันกวีพูดตัดบทก่อนที่จะเดินนำเข้าไปในร้าน ณัชชานนท์จึงจำยอมต้องเดินตามไป พงศกรเลือกที่นั่งที่ค่อนข้างเป็นมุมส่วนตัว เพราะว่ากันกวีมาทานด้วย เขาไม่อยากให้เป็นข่าว และไม่อยากวิ่งแก้ข่าวในตอนนี้ อาหารที่สั่งมาในวันนี้จะเน้นเป็นอาหารประเภทปลาและกุ้งแม่น้ำ ส่วนของน้องมีคุณ เขาสั่งไข่เจียวกุ้งให้ พออาหารมาเสิร์ฟณัชชานนท์เห็นว่ามีไข่เจียวกุ้งมาด้วย จึงรีบบอกพงศกรทันที พี่พงษ์ครับ คือว่าน้องมีคุณแพ้กุ้งบางชนิดครับ อ้าว งั้นเหรอ งั้นพี่สั่งให้ใหม่นะครับ ขอโทษด้วยที่พี่ไม่ได้ถามนัดก่อน นัดต้องขอโทษพี่พงษ์ด้วยครับที่ไม่ได้บอกก่อน ไม่เป็นไรครับ นัดอย่าคิดมาก เดี๋ยวจานนี้พวกเราช่วยกันทานนะ ผมก็แพ้กุ้งบางชนิดเหมือนกัน กันกวีพูดขึ้นหลังจากที่เขาเพิ่งรู้ว่าเด็กหญิงตัวน้อยแพ้กุ้งเหมือนเขา ตายแล้วนัดเอ้ย แกพลาดได้ยังไง ด้วยความเป็นห่วงลูกจึงลืมไปว่าคุณกันกวีก็นั่งอยู่ด้วย พ่อกับลูกแพ้กุ้งเหมือนกัน หวังว่าเขาคงไม่คิดสงสัยในตัวมีคุณนะ จบบทที่เก้า บทที่สิบ อยากอุ้มหลาน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ทุกคนก็เตรียมตัวที่จะกลับ แต่กันกวีก็ยังมากับพวกเขา จนพงศกรอดที่จะถามเจ้านายไม่ได้ว่า ตอนที่มาคุณมาที่นี่ได้ยังไง และคำตอบที่ได้ก็ทำให้กับพงศกรถึงกับหัวจะปวด รถที่บ้านมาส่ง อ้าว แล้วขากลับคุณจะกลับยังไงล่ะครับ พี่พงษ์ไปส่งยังไงล่ะครับ คุณกันคุณไม่ใช่เด็กๆแล้ว เอาล่ะ กลับกันเถอะ พูดเสร็จ กันกวีก็ลุกขึ้นเดินออกไปจากร้านก่อนคนอื่น ณัชชานนท์ถึงกับเก็บของลูกไม่ทัน เฮ้อ เหนื่อยจัง เห็นทีต้องคุยกับคุณกันกวีให้รู้เรื่อง รถของพงศกรขับมาส่งณัชชานนท์ตรงจุดเดิมที่มารับในตอนเช้า ตอนนี้หนูน้อยมีคุณหมดแรง นอนหลับอยู่ในอ้อมแขนของแม่ กันกวีเปิดประตูรถยนต์แล้วเดินมาด้านที่ณัชชานนท์นั่งอยู่ เขาเปิดประตูพร้อมกับก้มลงมาอุ้มเด็กหญิงตัวน้อย ณัชชานนท์ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องปล่อยให้เลยตามเลย กันกวีอุ้มเด็กหญิงเอาไว้รอแม่ของสาวน้อยลงจากรถ พร้อมหยิบกระเป๋าสัมภาระของน้องมีคุณออกมา เมื่อณัชชานนท์เห็นก็ยื่นแขนออกไป พร้อมที่จะอุ้มลูก ที่ตอนนี้หลับสนิทอยู่ในอ้อมแขนของกันกวี คุณกันครับ ขอน้องด้วยครับ ณัชชานนท์เอื้อมมือหมายจะอุ้มลูก แต่กันกวีไม่ยอมคืน คุณเดินไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะอุ้มน้องไปส่งให้ ไม่ได้ครับคุณกัน ผมไม่กล้ารบกวนคุณ พูดมาก ณัชชานนท์รู้นิสัยของกันกวีดี ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือต้องทำตามเท่านั้น เขาเลยหันมาขอบคุณพงศกรที่นั่งอยู่ในรถ พี่พงศ์ขอบคุณครับ เออ คุณนัทเดี๋ยวผมไปส่ง พี่ไม่ต้อง ตรงนี้รถจอดนานไม่ได้ พี่รออยู่ในรถนี่แหละ กันกวีพูดขึ้นมาเสียก่อน ทำให้พงศกรต้องยอมอยู่ในรถ เพราะว่าที่ตรงนี้ไม่สามารถจอดรถได้ ณัชชานนท์จำใจต้องเดินนำหน้ากันกวี เพื่อนำทางไปยังห้องเช่า ตลอดเส้นทางที่เดินผ่าน กันกวีสังเกตเห็นว่าย่านนี้เป็นย่านของคนทำงาน พักอาศัยกันมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ทางเดินไม่เปลี่ยวจนเกินไป เขาเดินเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงบริเวณห้องเช่าของณัชชานนท์ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมอุ้มลูกขึ้นไปบนห้องเอง ณัชชานนท์ทำท่าจะเข้ามาอุ้มลูก เดินไปเปิดประตูห้องเลย คุณกัน ไปเดี๋ยวนี้ณัชชานนท์ ณัชชานนท์เริ่มทำหน้าตึง แต่เขาก็ยอมเดินขึ้นไปยังชั้นสองที่เขาพักอาศัยอยู่กับลูกสาว ในขณะที่กันกวีกำลังจะเดินขึ้นไปนั้น พลันคุณป้าสมทวินที่รับเลี้ยงน้องมีคุณก็เดินเข้ามาทักเสียก่อน อ้าวคุณนัทกลับมาแล้วเหรอคะ ครับป้า เอ๊ะ นี่ใคร อย่าบอกนะว่าพ่อของน้องมีคุณ ป้าครับ คือว่า คืนดีกันแล้วใช่ไหม น้องมีคุณจะได้มีพ่อเสียที ป้าสงสารน้องมีคุณกับคุณนัทมากรู้ไหม ป้าดีใจด้วยนะ ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเสียที น้องมีคุณหน้าเหมือนพ่ออยู่เหมือนกัน ผิวขาวจั๊วแบบนี้ ได้ทางคุณพ่อมาเต็มๆเลยค่ะ คุณป้าคือว่าคุณป้ากำลังเข้าใจผิด ป้าสมทวินไม่ฟังที่ณัชชานนท์พูด แต่กลับหันไปคุยกับกันกวีแทน คุณก็เหมือนกัน อย่าปล่อยให้เมียกับลูกลำบากอีกนะ สงสารเมียกับลูกบ้าง เอาล่ะ ป้าไปก่อนนะคะ กันกวีถึงกับพูดไม่ออก ไม่ใช่น้องก้อยคนเดียวที่พูดว่าน้องมีคุณ หน้าตาผิวพรรณเหมือนกับเขา ขณะคุณป้าคนเมื่อกี้ถึงกับเข้าใจผิดว่าน้องมีคุณเป็นลูกสาวเขา หรือว่าน้องมีคุณจะเป็นลูกของเขาจริงๆ คุณกันครับ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคุณป้าสมทวินนะ แก่ๆแล้ว อาจจะหลงหลงลืมลืมจำผิดจำถูกไปบ้าง ผมคิดเองได้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเดินไปสักที กันกวีทำตาเขียวใส่ณัชชานนท์ เออ ครับ เมื่อถึงห้องพัก ณัชชานนท์ก็รีบเปิดประตูห้อง แล้วเอากระเป๋าเป้วางไว้ ก่อนที่เขาจะหันมาอุ้มลูก แต่ปรากฏว่ากันกวีไม่ยอมคืนลูกสาวให้ พร้อมกับอุ้มน้องมีคุณเดินเข้าห้องอย่างหน้าตาเฉย ณัชชานนท์ยอมรับว่าหมดปัญญา กันกวีบทจะดื้อรั้นก็ดื้อรั้นเอาแต่ใจ จะให้เอาลูกนอนที่ไหน ครับ เดี๋ยวนัดปูที่นอนก่อน ที่นอนที่ณัชชานนท์ปูให้ก็คือที่นอนที่อยู่อีกฝั่งของเตียง เขาเอาผ้ายางปูบนที่นอนก่อนที่จะวางที่นอนเล็กทับไปอีกชั้น มีหมอนเล็กๆสีชมพู และมีหมอนข้างกระต่ายหูยาวสีชมพูเช่นเดียวกัน เรียบร้อยแล้วครับ ส่งลูกมาให้ผม กันกวีไม่สนใจคำพูดของณัชชานนท์ เขาเป็นคนอุ้มหนูน้อยวางลงบนที่นอนเอง ณัชชานนท์ก็ได้เพียงแค่มองดูเท่านั้น พอน้องมีคุณนอนบนที่นอนเรียบร้อย ณัชชานนท์ก็ค่อยๆถอดรองเท้าให้ลูก เออ คุณกันออกไปก่อนได้ไหมครับ ผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูก อืม ได้ แต่กันกวีไม่ได้เดินออกจากห้องของเขา แต่เขากลับเดินไปสำรวจรอบๆห้องแทน ห้องพักขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับจะพักอยู่คนเดียวมากกว่า แต่นี่กลับพักตั้งสองคน ถึงอีกคนจะเป็นแค่เด็กก็เถอะ แต่ก็ยังแคบไปอยู่ดี ไม่รู้ว่าอยู่ไปได้ยังไง เรียบร้อยแล้วครับ สาวน้อยมีคุณตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เป็นชุดนอนสีชมพูลายหมีน้อย คุณแม่นั่งมองดูลูกสาวตัวน้อยด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความรัก คุณกันครับ คุณก็ควรกลับไปได้แล้ว กันกวีหันมามองคนพูด ใช่ เขาควรกลับไปได้แล้ว แต่เขาจะกลับมาใหม่ ถ้าเขาสามารถหาหลักฐานได้ว่าน้องมีคุณคือลูกสาวของเขา คุณไปแล้ว ขอร้องคุณอย่ากลับมาที่นี่อีกเลยนะครับ เราสองคนต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า กันกวีหันมามองณัชชานนท์อีกครั้ง ก่อนจะถามคำถามที่ทำให้ณัชชานนท์ถึงกับหน้าซีด คุณแน่ใจนะณัชชานนท์ว่าไม่มีเรื่องอะไรที่ปิดบังผมอยู่ ณัชชานนท์ตกใจกับคำถามที่กันกวีถาม แต่ในเมื่อเขาตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินนี้แล้ว ขอให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ในเมื่อหนทางของเขาสองคนแยกกันตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนแล้ว มะ ไม่มีครับ ผมไม่มีเรื่องอะไรปิดบังคุณ ผมไม่มีอะไรที่ติดค้างคุณ หลังจากที่อุ้มลูกไปส่งณัชชานนท์แล้ว กันกวีก็กลับมาขึ้นรถ เขาให้พงศกรไปส่งที่บ้านใหญ่ บ่ายวันนี้เขาว่าง คิดว่าน่าจะไปทานอาหารเย็นกับคุณแม่ พอไปถึงเขาให้พงศกรจอดรถที่ประตูรั้วบ้าน เขาจะเดินเข้าไปเอง กันกวีเดินทอดน่องเข้าไปในบ้าน เขาไม่ได้เร่งรีบอะไร เดี๋ยวจะแวะไปหาแม่นมสักหน่อย ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เมื่อก่อนตอนที่เขายังเป็นนักร้อง เขาก็พอจะมีเวลาแวะมาหา แต่ตั้งแต่มาเป็นดารา เขาก็ไม่สะดวกที่จะมาพักบ้านหลังนี้ เขาเลยไปพักที่คอนโดส่วนตัว แล้วนานๆครั้งถึงจะได้กลับมาที่นี่ ขณะที่กันกวีเดินลัดเลาะข้างบ้านเพื่อที่จะไปเรือนข้างหลังซึ่งเป็นที่อยู่ของแม่นมของเขาพลันสายตาก็ไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังคุยกับคุณหญิงสราวดีซึ่งเป็นคุณแม่ของเขาดูท่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญพอสมควรเขาไม่เคยรู้เลยว่าคุณแม่ของเขามีคนงานที่หน้าตาแบบนี้อยู่ด้วยหรือว่าคุณแม่จะรับคนงานใหม่ในช่วงนี้ที่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เอ๊ะเขารู้สึกแปลกใจผู้ชายคนนี้เหมือนกับเคยเห็นหน้าที่ไหน ในขณะที่เขากำลังใช้ความคิดก็ไม่ทันได้มองคนที่เดินมาข้างหน้าเลยทำให้เดินชนเข้าอย่างจัง อ้าวขอโทษค่ะคุณกัน ผมต่างหากแหละที่ต้องขอโทษพี่น้อยพอดีผมคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย ไม่เป็นไรค่ะคุณกันไม่ต้องขอโทษน้อย สาวใช้รีบบอกเจ้านายคนใช้ที่ไหนจะกล้าเอ่ยโทษเจ้าของบ้าน เออพี่น้อยครับผมถามอะไรหน่อย คะคุณกัน คนที่คุยอยู่กับคุณแม่ที่สวนดอกไม้คือใครหรอที่หน้าตาดีๆหล่อๆนะครับผมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย สาวใช้ที่ชื่อน้อยมองตามที่กันกวีบอก อ๋อคุณอาร์ตค่ะเป็นคนงานให้คุณท่านคุณอาร์ตจะทำงานตามที่คุณท่านสั่งไม่ค่อยมาบ้านหลังนี้บ่อยหรอกค่ะนอกจากจะมีงานสำคัญที่ต้องมาเรียนกับคุณท่านโดยตรง เข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ คุณแม่มีงานสำคัญอะไรถึงต้องทำลับๆล่อๆแบบนี้แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่คุณแม่คงมีธุรกิจอย่างอื่นและจำเป็นต้องใช้คนเพิ่มแต่ที่เขาติดใจสงสัยเพราะเขารู้สึกว่าช่างคุ้นหน้ากับผู้ชายที่ชื่ออาร์ตเหลือเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงนึกออก เมื่อเขาไปเยี่ยมแม่นมเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับเข้ามาในบ้านแล้วได้เจอคุณหญิงแม่ที่นั่งรออยู่ที่โซฟาตัวโปรดพอเห็นเขาเดินเข้ามาคุณหญิงสราวดีจึงรีบลุกขึ้นเดินเข้ามาหาลูกชายสุดที่รัก ตากันจะมาทำไมไม่บอกแม่ล่ะ เผอิญว่าวันนี้ผมว่างไม่มีธุระต้องไปที่ไหนก็เลยมาหาคุณแม่ที่บ้านใหญ่ดีกว่าครับ ดีแล้วลูกถ้าอย่างนั้นวันนี้เราทานอาหารเย็นร่วมกันนะคะแม่เบื่อเต็มทีที่จะต้องทานข้าวคนเดียว ได้ครับคุณแม่ แล้วลูกจะค้างที่นี่ไหมแม่จะได้ให้คนขึ้นไปทำความสะอาดให้ ผมคงไม่ค้างครับพรุ่งนี้มีงานแต่เช้า งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะแค่มาทานข้าวเป็นเพื่อนแม่ก็ดีมากแล้ว เนื่องจากคุณพ่อของกันกวีได้เสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อสี่ปีก่อนทำให้คุณหญิงสราวดีต้องอยู่คนเดียวลูกชายของเธอตั้งแต่ไปเป็นดาราระดับแนวหน้าแทบจะไม่มีเวลากลับบ้านมาอยู่เป็นเพื่อนเธอเลยเธอจึงรู้สึกเหงา ด้วยเหตุนี้จึงอยากมีสะใภ้เพื่อที่จะได้ให้กันกวีกลับมาอยู่ที่บ้านและเธอก็จะได้เลี้ยงหลานเหมือนคุณย่าบ้านอื่นเสียที กันกวีทานอาหารเย็นเสร็จแล้วเขารีบขอตัวกลับทันทีเพราะเขาต้องย้อนกลับไปที่ห้างสรรพสินค้าเนื่องจากเมื่อเช้าเขาขับรถตามพงศกรไปแล้วเอารถไปจอดไว้ที่ห้างก่อนที่จะเดินเข้าไปยังอควาเรียมแต่ตอนขากลับเขากลับบอกกับพงศกรว่าไม่ได้เอารถมาด้วยเพราะเขาอยากตามไปส่งณัชชานนท์กับลูกถึงที่ห้องเช่านั่นเอง ตากันแม่ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับคุณแม่ เออลูกลืมเด็กผู้ชายคนที่ชื่อณัชชานนท์หรือยัง กันกวีอึ้ง เขาไม่นึกว่าแม่ของเขาจะเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมา เขาเลยพูดกับแม่ให้สบายใจ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว เขาไม่เคยลืมณัชชานนท์ได้เลยสักวัน ครับ ผมไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับคนที่ชื่อณัชชานนท์อีกต่อไปแล้ว คุณหญิงสราวดีได้ยินแบบนี้ เธอก็แอบโล่งใจ ถึงแม้ข่าวที่เธอได้รับรายงานมาจะไม่ตรงกับคำพูดของลูกชายก็ตามที ดีเลยลูก ถ้าเช่นนั้นเรื่องของหนูก้อย แม่คงจะมีความหวังใช่ไหมคะ ผมขอเวลาศึกษากันสักพักนะคะคุณแม่ ตั้งแต่ลองคบกันมา น้องเขาก็นิสัยน่ารักดีนะครับ ได้ค่ะ แต่อย่านานนะคะ แม่อยากอุ้มหลานแล้ว อุ้มหลานเหรอ กันกวีกลับนึกถึงน้องมีคุณขึ้นมาทันที จบบทที่สิบ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ